สวัสดีพี่น้องที่มารับชมกันอยู่ในตอนนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ สฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมช่วงเย็น อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เป็นกิจกรรม สาปแช่งเผด็จการนะครับ เราก็จะมาสาปแช่ง กันที่ ตัวพ่อของเผด็จการนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์สฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ ก็เป็นกิจกรรม สาปแช่งเผด็จการกันนะครับ ก็เรามาทำพิธีสาปแช่งเผด็จการกันนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ ก็เมื่อกี้กำลังจะตั้งแถวกันนะครับ กำลังจะตั้งแถวทำอะไรสักอย่างครับ พวกเรามาพอดีนะครับ ก็ กิจกรรมก็จะไม่ได้มีเสียงใช้เสียงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรม ที่ ใช้การสาปแช่งนะครับ ต่อไป ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่อนุสาวรีย์ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ อีกครั้งนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ น่าจะงงกันแล้วครับ ตอนนี้ เดินตามมาติดๆ เหมือนจะ พิธีกรรมสาปแช่งได้จบลงแล้วนะครับแต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะจบหรือเปล่าครับมาดูกันครับ จบแล้วนะครับพิธีกรรม โอเคนะครับ ก็พิธีกรรมสาปแช่งเผด็จการนะครับก็ได้ เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน เจ้าหน้าที่ก็ย่างวนไปวนมา ครับ แล้วก็ ไป พาไป ดู อนุสาวรีย์เจ้าพ่อเผด็จการนะครับ น่าจะเป็นต้นแบบของเผด็จการในประเทศไทยครับโอ้ต้นแบบมีอีกคนหนึ่งครับลืมไปครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก็เราขออนุญาต ตัด การถ่ายทอดสดกิจกรรม สาปแช่งเผด็จการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามผู้ทำกิจกรรมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ เหมือนกำลังติดตามนะครับก็เดี๋ยวเราจะ อยู่ รอส่ง ผู้ทำกิจกรรมขึ้นรถโดยสารกลับกันก่อนนะครับ ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เฝ้ามาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
รถหลวงด้วย จริง รถหลวงนะใครถ่ายรูปก็ได้ ไปจอดดีๆ ไปเร็วๆ
หายกันเป็นอย่างแสดง ผู้บอกกันดีๆ
ไป standby ข้างหลังเนี่ย เอาข้อมูลรถไป
ก็ผมแอบได้ยินนะครับว่าเขาวอกันนะครับให้ไป standby ด้านหลังนะครับเอาข้อมูลรถไว้นะครับ พี่เขาจะช่วยผ่อนหรือเปล่าครับ ทำไมต้องไปเอาข้อมูลรถไว้ครับ น่าจะยังผ่อนไม่หมดนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ รอขึ้นรถโดยสารกลับนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับกิจกรรม สาปแช่งเผด็จการนะครับพิธีกรรมก็จบลงไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เรา ติดตาม ผู้ทำกิจกรรมอยู่นะครับ ตามเพื่อดูแลความปลอดภัยนะครับ มีตำรวจโบกรถให้พร้อม มาแล้วนะครับ รถมาครับเราคงจะส่งเขาเท่านี้แล้วนะครับถ้ามีอะไร ที่ไม่ควรเกิดขึ้นครับเราจะแจ้งทันทีนะครับ โอเคครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับทุกท่านสวัสดีครับ ขอให้ เผด็จการจงพินาศครับประชาธิปไตยจงเจริญนะครับ โอเคนะครับเจอกันแยกย้ายครับ